ขอเริ่มก่อนครับ
โอเคครับ ยังยัง
อ๋อ
ยังไม่ได้
ยัง
รอบสองแพ้วิ่งแล้วนะครับ
สลับสลับสลับ
ต้องดูไหม
หนึ่งรอบ
เออ
อุ้ยโอ้ยเชี่ยสวยกว่าที่คิด
เออ
คือมันมันเงาด้วยอ่ะ
ดราก้อนฉิวเหรอ
แล้วไอตัว Demon Hunter มัน เงา
Demon Hunter ไม่มั่นใจผมไม่รู้
ไม่ไม่เงาน่าจะไม่เงาแน่เลยอ่ะ
น่าจะไม่เงา
เนี่ย
มันเป็นโทนขาว
แม่มันก็มันก็ใช้ได้นะเนี่ย แต่เราเพิ่งซื้อ playmat มาแล้วสองพันห้า
เออ
ไม่ไม่ซื้อเซตเดียวกับพี่พี่กองมา
ไม่เอา
เซตพรีเมียม
อ๋อ
UA ขอขอเต่ารูปหนึ่งได้ไหมครับ
ไปกลับ
คุกกี้ครับ เฮ้ยขับ
คู่ละกัน อุ้ย ขอก่อน
สรุปสีฟ้าเริ่มก่อนเริ่มหลังดีอะคุณ
เริ่มก่อนสิ
เอ้ย
คุณไปเริ่มหลังเลยไงตัดได้เลยครับ
อ่า
ผมเปลี่ยนมือ
ครับสอบถามได้นะครับ
สองสามสี่ห้าหก
อ่า
เฮ้ย โอ้โห ไม่คีปคีปไปด้วย
ยิ้มใส่ดีครับ
ผมเริ่มหลัง
สักรอบ ขอสักรอบหนึ่ง
ผมเปลี่ยน
โอ้ย
เก็บเปลี่ยนเกมนี้สับดิสับเข้าบ้านหรือวะ
สับหมดเลย
สับมาเลยเนาะ
หมดเลยสับหมดเลยเล่นเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน
ใช่
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว
แน่นอนนะผมก็จำไม่ได้ฮะ
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
มันก็ไม่ใช่ของผมเหมือนกันหมาป่าขึ้นสี่ตัวบนมือแต่ไม่มีโซเจมสักใบ
นั่งเลยครับ ตัดตัดตัดหน่อยครับ
โคตรกระดอย
ลุงนี้ยอมเก็บมือฟิกสี่เมื่อกี้ดีกว่า มือนี้ยังห่วยเลย
ฮึบมือนี้ต้องเล่นแล้วสินะ
ฮึบ
เริ่มเลยเนาะ
ครับผม
เชี่ย
โอ้โหเปิดซะดีซะด้วยนะคุณ
โอเค อ่า
คนแรกไม่ได้จั่วผ่านเลย
อ่า
จดสองครับ
คิดไม่ออก
อ่าอ๋อ
ชาร์จหนึ่งผ่าน
ทำไม
ไม่ตีเหรอ
ทำไมฝั่งเสียงข้างๆมันดูทรมานขนาดนั้นครับ
ตีไม่ได้แต่คนแรก
แต่มือผมก็แย่อะรอบนี้คุณป๊อปน่าจะชนะ
อ้าวได้ข่าวผมตีได้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะ
คุณออฟผ่อนให้ผมหน่อย
ตัวหนึ่งตีฮะ
ผมกำลังงงกับงงกับชีวิตตัวเองอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ย
เอาไปเลย เสียเลย จะตายแล้ว
อะไรเนี่ย
แกะก่อนมือผมต้องลงอีกตัวหนึ่ง
ชิบหายแล้วกูท่าไหนดีวะเนี่ย
ฮะ โอ้ย หนักคู่เลยนะเนี่ย
อะไรครับเนี่ยสั่ง
โต๊ะโต๊ะผมผมไม่รู้อะแต่ผมเห็นว่าแบบข้างๆนี่หนักเลย
เออ
ต้องยอมใช้สูพีมวิฟเพื่อมาชาร์จพี่อะ
มันหลอนอ่ะมันหลอนอะในมือกูอะท่านี้ก็ได้วะ
งั้น
ไม่ไม่ต่างกันเลย
โอ้โหยโอ้ย
เดี๋ยวเอาฟิปเอาฟิปเอาฟิปมาเป็นตัวเมน
นี่นี่เริ่มเทกันแล้วเหรอครับสองคนเนี้ย
อันนี้อันนี้ถ้าอ่าแล้วผ่านไหมฮะ
อ่า ถ้าเทิร์นผม
เออเล่นไงดี
อ่า
เออเดี๋ยวก่อนเอ้ย
วะ
อันนี้พี่ตายปะหรือว่ามัน
ป่าพี่โดนผลักว่ะ
อ๋อโดนอ๋อโดนลืมไป
จาร์ดเขาสตอล
เออ
อึ๊บอ่ะ คิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกลงไป
คุกกี้มอมาแล้วตัวแรม
อ่า
ตัวฟาร์ม
ก่อนเลยครับ
activate ครับ
อืม
สามหรือต่ำกว่าตัวสอง
กด on play ไหม
กดครับทิ้งสองใบ
ผ่านเลย ได้แล้วตัวฟาร์ม ไปแรมให้เขาหนึ่งมานาด้วยเขาเล่นไม่ได้
อ่า
ยิงก่อนหนึ่งครับ
ดอครับ
ใช้เทคครับ จ่ายหนึ่งเอาตัวเองกลับเข้าใต้เด็กครับปึ๊บ โอ้จั่วสองใบผ่านเลยครับ
โอเค
จำ skill ไม่ได้แล้ว
อ่า เอ่อ on play ครับ จ่ายสอง เอาหนึ่ง HP ของทั้งคู่ ออก ออกเลยไม่ฟิก
เอาไม่ฟิกโอเค
ใช่
โอ้โหอุตส่าห์ได้ดอสองอันเลย
อืม
ตีหนึ่ง
แล้วก็ผ่านครับ
ปึ๊บ
ก็เทิร์นครับตัวหนึ่ง
ไม่มีอะไร
ผ่านครับ
ตัวสอง
ปึ๊บจั่วสองครับ
แถบลงต้นไม้
อ่าครับ
แท็บ
สามแดมครับ
อันนี้มา
อ่าฮะ
เป็นเวฟ
ดอครับ
ขึ้นมือหนึ่งใบ
โอ้ย ตัวนี้อิ่ม ดอครับ
ปึ๊บ เฮ้ยอิ่มเกิน
ผ่านเลยครับ
โอ้ยอิ่มอิ่ม
อุ้ย มันสามารถ่ทิ้ง
เอ อ
ตัวหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งเพื่อยิงหนึ่งเนี่ย
มันตัวนี้ถ้าเป็น select
ได้ select ป่ะไม่ได้ select ป่ะ
select ครับ select then this one select out one of your opponent cookie
select ก่อน อ๋อโอเคงั้นทำครับใส่หนึ่งยิงหนึ่งแดมครับ
ไปแรมให้เขาหนึ่งมานาย
มาแล้วเหรอ ไอหมาตัวนี้
โอ้ไม่ได้
ชื่อเสียงมันกระฉ่อนมากเลยนะครับ เชิญเลยครับ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
โง่ตีก็ได้นี่หว่า
พับต่อจอยปัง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 
ครับ นี่ไปเลย
ตีหนึ่งครับ
จะเหลือหนึ่งแน่ ๆใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่มีเจมอ๋อลงเจมแล้ว
เปิด
เย้เธอแรกตีหนึ่งครับ
ด้วยเดี๋ยวลงแล้วด้วย
เอาหนึ่งแบบไม่ฟิก
ลงเจมแล้วด้วย ไม่มีครับ
อ่า
ยิงสอง
ไอ้นี่ไม่ใช่เอ่อมันไม่โดนเลยเหรอ
เพราะว่ามีเจมอยู่ใช่ปะ
หรือว่าโดนโดนจะเหลือเลือดหนึ่ง
กันไม่ได้นะ
ใช่
อ่า อันนี้ลบสาม
หรือ
อ๋อลบสามนะโอเค
หักมานาหนึ่ง
หนึ่งฮิวหนึ่งครับ
อ่าก็เท่ากับว่าเอ่อ โดน โดน โดนแบบไม่เปิดหนึ่งครั้งไปเอาโอเค
ไม่เปิดหนึ่งครั้ง
แล้วก็ผ่านครับ
ครับก็เทิร์นครับตัวหนึ่งตัวสอง
ผ่านครับ
หรือจอดตัวนี้ดีมาก
ต้องแรมก่อนนะไม่งั้นไปต่อไม่
มันแรง
โคตร
ได้
มากจ่าย
ดีเลยแรงแรง
จ่ายแค่สอง
อะไรนะยิงหนึ่งใช่ไหม
ยิงสาม
จริงครับหนึ่ง
จะขึ้นห้าแล้วเนี่ย
เออหมาป่ากู
ผ่านเลย ต้องใช้คลิปเล่นกันนะช่วงต้นเกมเดี๋ยวจะเบื่อ
คุณเหรอเนี่ย
อืม
อ่ะเหมือนเดิมมาอีกรอบ
ตีก่อนสามแดมครับ
ลบหนึ่ง
เอาละครับ ได้เวลาปล่อยตาม
ไม่เก็บหลุม เดี๋ยวเก็บดีเปล่า
ตัวหนึ่ง
เจอ
เลือกได้เนาะเพราะว่าเป็นไอตัวแรมโอเคครับ
ใช่
โอเค
ไม่เก็บเหลือสอง
ถามว่าเลือกลงอะไรไหม
ฮิว ไม่คือแต่แรกก็
ไม่ลงครับ
ฮิว
ฮิวโอ้โหเหมือนไม่เข้า
โอเค
ทิ้งอะไรดีวะ
อ่าผ่านครับ
ก็เทิร์นครับตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวสอง
ทิ้งมือยิงไหมครับ
การเล่นเมจิช่วยเราไหม
ไอ้นี่ผมตีไปนี่ทำไมเลือดเท่าเดิมเลยครับ
ก็ได้อยู่นะ สำหรับสำหรับไอเกมนี้
เดี๋ยวนะ ขอดูมือก่อน
อย่างน้อยๆมันก็เป็นภาษาอังกฤษ อ่า นี่มีการแลมเห็นเปล่าแต่สองแลม
ความหัวร้อนน่ะน่า
ยิงหนึ่ง
แต่
จะเร็ว
ครับ
ผมรู้สึกเขียวมันแรมไปแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร
ผ่านเลยครับ
มันไม่เหมือนเมจิกอะมึงลองแรมมาขนาดนี้แล้วดิ
นี่ พูดอย่างนี้ เดี๋ยวเขา
ตีหนึ่ง
คนนั้นก็ไม่ใช่
จบ battle ยิงสอง
เมจิก เมจิกแรม
วงเล็บใช่
ยิงสองกันไม่
มาหกนี่แตก
ในใจ
กันไม่
แล้วนะ
อ่ะใช่
ได้นะครับ
ในใจอ่ะใช่
เพราะงั้นต้องยอมกันหนึ่งก่อนครับ
ใช่ปะเมจิกนี่แรมหกมาแตกแล้วนะ
อ๋อจะลุ้นฮิวอ่ะเปิด top
อ่า
มันไม่ได้ฮิวนี่มันแค่ลดไปอีกหนึ่งแดม
ไม่ไม่ไม่เปิด
อุ้ยเอาครบเหรอ
top
ปึ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไร
อ่ะไม่มี
เอาเอา
อ่ะยิง
เอาเอา
เล่นกันสามคน
สองครับ
อ่ะ
ยัง
อ๋อ
สองหลัง
โต๊ะเลย
เอาไอ้นี่มาเป็นไอ้
ไอ้สองหลังเนี่ยมัน
ใช่
นี่ใช่ไหม
ลดฮิวปึ๊บ
เป็นสภาพ active
อ่า
แล้วก็ผ่านเลยครับ
สองคนสองตัว
ดอย
ต้อง ramp ก่อน ไม่ได้ ramp เลย
อ่ะ ขอดูหน่อยซิลงอะไร
ปิดแป๊บนะครับ
ตัวแม่งควรเล่นสักห้าคน
อืม
เล่นสองคน
เราเล่นกับจักรพรรดิหนึ่ง
เอาไงดี
แล้วก็กบฏหนึ่ง
พระเอกครับ
อ่ะสี่ครับ
กดเทคไม่ได้นะ
ดูเฉยๆว่ามีอะไร
โอเค
มันเป็น on
หนึ่ง
your turn ด้วย
มันมันเป็นเวอร์ชันไอ้นี่
ขอบคุณครับ
สอง
เป็นเวอร์ชันแบบ
กลับบ้านไปก่อนลูก
สาม แล้วก็จะรอเลย
งั้นผมต้อง
อ่ะครับ
เดี๋ยวกูเอาของกูมาให้เล่น
แล้วก็ผ่านครับ
อันใหญ่ๆเลยยาว
ก็เทิร์นครับตัวหนึ่ง
โคตรชอบเลยเมื่อก่อนอะที่ร้านไม่เล่นกันชิบหายอะไอ้เหี้ยสามก๊กเนี่ย
อ่านเลย
ไม่โง่กว่าที่คิดเยอะ
ตัวสองครับ
ไม่เล่นแวนไก่ก็ได้เล่นสามก๊กกันไอ้เหี้ยใหญ่เหี้ยวันวัน
ๆวันนั้นกูอะไรนะ กูเป็นทรยศ แล้วกูเป็นอะไร กูเป็นตังโต๊ะ ไอ้เหี้ยตีแบบ
ลองจัดจ้ารถสโลว์ไปเลย
แล้วแบบกูนั่งข้างใครกูนั่งข้างจักรพรรดิไอ้เหี้ยกูตี
สาม
ปึ๊บ
สนิท
ครับ
เดี๋ยว
ยาวๆ
ยิงเลย
ต้องวางนี้ก่อน
สามแดมก่อน
สามแดมใช่ไหมครับ
จนไม่เชื่อกู ฆ่าหมดปุ๊บจำจักรพรรดิยังเหลือทรยศไข่กู้
แป๊บนะ อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลดลดหนึ่ง damage เอาสองใบ
นั่งสะพรึงเลยเออ
ลงเดี๋ยวเอาลงก่อนหรือว่าทำอะไรก่อน
ที่สุดคือหมอไม่เป็นกบฏไอ้เหี้ยวันนั้นไม่งแหลก
ทำเทคไหมครับ
เรื่อง
เออ
ทำครับ
ไม่นั่งคิวจักรพรรดิมาครึ่งเกมอะ
ลงสองยิงหนึ่งอ่าแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเราตี
อ๋อแล้วก็ทำเทคนี้เสร็จก่อน
ทำเสร็จก่อน โอเค
แต่เขาเหลือสอง
จักรพรรดิกู
โม่
บึ้ม
แบบพักอะ
โม่สอง
ไม่ไม่บึ้ม
ตีก่อนครับหนึ่งที
แล้วก็เอ่อ
ฮิวไหมครับ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเหลือสอง
ไม่ฮิว
เหลือสองครับเข้าสอง
จ่าย
เอ้า
ครับ
สองยิงสามครับ
โอ้
ไอ้หมอ
skill ครับ จ่ายอีกหนึ่ง
ครับ
ยิงหนึ่งตรงนี้
ไม่มีครับ
โอเค อันนี้ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เพราะมันเป็นใบ
มัน
เออ
เอาเอาจริงๆแม่งเหี้ยนะคืออะไรจริงๆอะกบฏ
ขอมือใบนั้นหน่อยครับลงหลุม
หมดบุญแล้วครับ
แม่งลุมจักรพรรดิขนาดนั้นนะถ้ามันไม่ฮิวอะจบไปนานแล้ว
อ่ะตีไหม
ต้องตีแล้วไม่เหลืออะไรแล้วหนึ่งแดมครับผ่านเลยครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบกูอยากเท่อะ
ที่ผมต้องบอกลาผม
ไล่กดฮิว
แล้วก็
แล้วสินะ
จักรพรรดิ
หลุมกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกครับ
จ่าย
ถึงเป้ายังครับ
อ๋อ ไม่ต้องจ่ายเลย
โมยิงเลยครับบอร์ดคุณมีสองตัว
skill ครับ
อ่านขอโทษ
อ่าที่เอาออกแล้วก็ effective
ยิงยิงกี่แดมอ่ะ
เราเล่นสาม
เอาลงหลุมครับ
active
เฮ้ยคุณจะคุณจะใช้ทันทีเลยนะ
จ่ายสามครับยิงสาม
ไร้สาระ
ใช่ป่ะ Take ห้าการ์ด for the top on your
อาโมห้าก่อนก็ได้
อ๋อโมห้าก่อนใช่ป่ะเอาโมห้าก่อน
อ๋อ
ที่
หนึ่ง
แต่ยังเหลือยิงหนึ่งอยู่
สอง
เอ้ยเอ้ย
สาม สี่
อ่านี่
ห้า
อ่าแล้วทำหลังจากนั้น
สามพอ
หลังจากนั้นครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีคุกกี้สองตัวหรือเอาสองตัว
แถบหนึ่งครับยิงอีกหนึ่ง
เลือกหนึ่งตัว
เลือกหนึ่งตัว
เปิดไปบนเจอแดง
แล้วกูยังไม่อยากเอา
คิวเลือดหนึ่ง
อะไรหรอก
เออไปเลย
อุ้ยอุ้ย
เปิดไปบนเจอแดง
โอเค หมดแล้วจ้า
สนุกสนุกเลยอ่ะ
หมดแล้วครับ
พี่ครับลงแพ้นะ
ให้ให้ให้ตัวนี้ครับ ผมเลือกครับ
เอา คนเลือกเหรอ
ผมเลือก select ว่า
ผ่านเลย
one คือผมเลือก
โอเคครับ
ถ้าเป็นอีกฝ่ายเลือกต้อง
อันเจออกไนโอเค
your your opponent
ฮึบพอเลยอ่ะ
วิกองมันนี่วิกองมันถ้า
เชี่ยอะไรเนี่ย
say goodbye
เออ
อ่า
ผมต้องบอกเป็นดอเท่านั้นใช่ไหมเนี่ย
ตัวหนึ่งครับ
ไม่ต้องฮิวนะ ต้องเป็นดอด้วยนะ
ได้
เจลเซียนไล่ผู้ชายไปตีกัน ไอ้ผู้ชายจริงๆเลย
ตีหนึ่งหน่อย จบ battle ยิงสอง
โอ้โห
ปึ๊บจวนหนึ่งครับ
โอเค
หุ้ย
เชี่ยนี่มันดวง
คุกกี้เปล่า
โอ้โห
อ่ะบังคับลง
บังคับลง
โอเคครับจ่ายสอง
ลงแถบได้ไหมครับแบบ
โจ้ผมชนะแล้วอุ้ย
เอา HP สองตัว
บอร์ดเขาหมด
เฮ้ย ผมโดนเหมือนกับที่ทำกับคุณนัทเมื่อกี้เลย ไม่มีบอร์ด
อ๋อ ขออภัยหกเจ็ดแปดเก้า
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยโดนโดนเหยียบ
ได้อีกหนึ่ง playmat
ลงไหมฮะไม่ลงโอ
ไม่ลงครับ
ตัวตัวโอเวอร์
เคครับอ่าสี่อันนี้ใช้ไปแล้ว
ปึ๊บ
อันนี้
อ๋อไม่มี
อ่ะ
อ๋อ
บอร์ด